สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับช่องครูไอที Channel อีกเช่นเคยนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำเกร็ดความรู้ดีๆมาแนะนำกับท่าน อยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจะมาแนะนำนะครับวันนี้จะแนะนำนะครับวิธีการโอนเงินนะครับ โอนเงินจาก K Plus นะครับเนี่ยนะครับ K Plus หรือธนาคาร แอป K Plus ของธนาคารกสิกรเนี่ยนะครับผมจะโอนไป ที่นี่ตรงนี้นะครับวันนี้จะโอนมาที่ นี่นะครับโอนมาที่แอป MyMo นะครับหรือ พูดง่ายๆก็คือโอนจากธนาคาร กสิกรมาที่ธนาคารออมสินแบบนี้นะครับมีวิธี ซึ่งนะครับออมสินเนี่ยนะครับเขามีหน้าตาใหม่นะครับของแอปออกมานะครับ ซึ่งมีวิธีการในการที่จะโอนเงินจาก K Plus ไป MyMo หรือจากกสิกรไปออมสินอย่างไรนะครับมาเริ่มลงมือกันเลยครับ ก็ให้เรานะครับให้เราก็จิ้มมาที่แอป K Plus ตรงนี้ได้เลยนะครับจิ้มไปเลยครับ พอเข้ามาครั้งแรกนะครับ เขาก็จะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับได้สร้างรายการโปรดเอาไว้แล้วนะครับอย่างคลิปก่อนๆเนี่ยผมเคยแนะนำวิธีการสร้างรายการโปรดนะครับก็ให้เราคลิกมาที่ รายการโปรดทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะครับรายการโปรดทั้งหมดแบบนี้นะครับจิ้มเข้าไปครับ แบบนี้พอเข้าไปในส่วนของ ด้านธุรกรรมอะไรเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับเป็นตัวเลข6หลักนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านได้ถูกต้องแล้วเขาก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับเราเลื่อนดูนะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้สร้างรายการโปรดเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือชื่อบอกว่าเป็น ธนาคารออมสินนะครับคือถ้าเราได้ โอนบ่อยๆนะครับโอนเป็นประจำเนี่ยเราควรจะสร้างรายการโปรดเอาไว้นะครับมันจะได้ง่ายต่อการ ชำระเงินหรือจ่ายเงินหรือโอนเงินนะครับเดี๋ยวผมลองจิ้มเข้าไปตรงนี้ดูนะครับ เขาก็จะขึ้นมา แบบนี้นะครับว่า เรามี รายการโปรดที่จะโอนนะครับเขาก็สร้างขึ้นมาให้ได้เลยนะครับว่าเราจะโอนไปนะครับจากอันนี้นะครับจาก My Account ก็คือธนาคารกสิกรเนี่ยเราจะโอนมาที่ธนาคารออมสินแบบนี้นะครับ พร้อมกับใส่ ข้อมูลของบัญชีให้แบบนี้นะครับเราก็แค่ใส่จำนวนเงินนะครับเข้าไปในตรงนี้นะครับถ้าเราจะโอนนะครับเช่นผมจะใส่เข้าไป100 บาทแบบนี้นะครับตกลงนะครับแล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับกดต่อไปนะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างของตรงนี้เพื่อให้เป็นการยืนยันนะครับแต่ทีนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับผมจะถอยออกมานะครับ หากเรายังไม่ได้สร้างรายการโปรดเอาไว้นะครับเรา จะโอนแบบ ทั่วไปนะครับเราก็ จิ้มมาตรงนี้นะครับมารูปตัว B ตรงนี้นะครับที่เขียนว่าธุรกรรมตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปได้เลยครับ กดไปที่ธุรกรรมนะครับเขาก็จะแจ้งขึ้นมาว่า ยอดเงินในบัญชีของคุณมีเท่านี้นะครับคุณจะต้องการทำอะไรนะครับให้เราคลิกมาที่คำว่าโอนนะครับตรงนี้นะครับโอนก็คือเป็น รูปลูกศรสวนทางกันตรงนี้ครับกดเข้าไปตรงคำว่าโอนเงินได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับเขาก็จะถามว่าเราต้องการโอนไปที่ไหนโอนมาบัญชีกสิกรด้วยกันไหมหรือโอนไปเบอร์มือถือที่เราต้องการหรือโอนเงินไปต่างประเทศ หรือโอนเงินแบบกลุ่มหรือโอนแบบพร้อมเพย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะ ใช้วิธีการโอนต่างธนาคารเราก็มาที่คำว่า บัญชีธนาคารอื่นนะครับจิ้มมาตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับพอเลื่อนขึ้นมาปุ๊บพอเจอธนาคารออมสินแล้วนะครับก็ให้เราจิ้มมาที่ธนาคารออมสินได้เลยนะครับถ้าท่านต้องการที่จะโอนไปบัญชีธนาคารไหนๆท่านก็สามารถที่จะเลือกเอาได้เลยนะครับอันนี้ผมโอนไปที่ออมสินก็กดไปที่ออมสินได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแบบนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่หมายเลขบัญชีตรงนี้นะครับแล้วก็กรอกจำนวนเงินตรงนี้นะครับผมจะใส่หมายเลขบัญชีเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกรอกเลขบัญชีเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เรากดไปที่คำว่าตกลงนะครับตกลงอยู่ตรงนี้นะครับตกลงนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราใส่จำนวนเงินเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมจะสาธิตนะครับใส่จำนวนเงินเข้าไปสัก100 บาทแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดตกลงอีกเช่นเคยนะครับกดตกลงตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ นะครับเขาก็จะแจ้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราคลิกคำว่าต่อไปตรงนี้ได้เลยนะครับกดคำว่าต่อไปครับ นี่นะครับเขาก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้ว่าคุณต้องการโอนจากบัญชี ของ K-Plus หรือกสิกรเนี่ยมาที่บัญชีธนาคารออมสินแบบนี้ถูกต้องหรือไม่จำนวนเงินที่ต้องการโอนคือ100 บาทถ้าเราคิดว่าถูกต้องนะครับเราอาจจะใส่บันทึกช่วยจำเข้าไปตรงนี้ว่าโอนอะไรนะครับโอนเป็นเงินค่าอะไรแล้วก็โอน ไปให้ใครยังไงนะครับก็ใส่รายละเอียดไว้ช่วยจำตรงนี้ได้ถ้าไม่ใส่นะครับหรือใส่แล้วก็กดมาที่คำว่ายืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปที่ยืนยันได้เลยครับ รอสักครู่นะครับเห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าโอนเงินนะครับโอนเงินสำเร็จนะครับจาก บัญชีกสิกรมาธนาคารบัญชีของธนาคารออมสินแบบนี้นะครับจำนวนเงินนะครับเห็นไหมครับที่สำคัญคือฟรีนะครับค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเราไม่ต้องการใช้ ธุรกรรมไม่ต้องการทำธุรกรรมอะไรอีกก็ให้เรากดไปที่ตัวลูกศรเป็นการออกจาก หน้าของ K-PLUS ตรงนี้ได้เลยนะครับกดออกมาครับ เสร็จแล้วครับก็ตกลงนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีข้อมูล ขึ้นมาว่าเราได้ชำระเงินนะครับโอนเงินจากบัญชี กสิกรไปธนาคารออมสินเรียบร้อยพร้อมกับมีเมสเสจแจ้งเตือนแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการโอนเงินนะครับจากบัญชี กสิกรด้วยแอป K Plus ไปที่แอป MyMo หรือไปที่ธนาคารออมสินนะครับด้วยตัวเราเองแบบง่ายๆฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาชม บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาเจอ กันใหม่เป็นคลิปแรกนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องให้นะครับก็อยากรบกวนให้กดติดตามช่องให้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับหากมีคลิปดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ